สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Siang Sathorn Nam ช่อง ที่เราจะพาคุณย้อนกลับไปในยุค เก้าหนึ่งหนึ่ง ยุคที่เต็มไปด้วยความทรงจำอันอบอุ่นและพลังบวก วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับงานวัด และเกมสนุกๆ อย่างปาโป่งและยิงปืน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่หลายคนคงจะคุ้นเคยกันดีในวัยเด็กในยุค เก้าสิบเอ็ด นั้น งานวัดถือเป็นกิจกรรมที่ทุกคนรอคอย ไม่ว่าจะเป็นเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ทุกคนจะมารวมตัวกันที่งานวัด เพื่อสนุกสนานและสร้างความทรงจำดีๆ ด้วยกัน งานวัดในสมัยนั้นมีบรรยากาศที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงเพลง และกลิ่นหอมของอาหารอร่อยๆ ที่ขายอยู่รอบๆงาน พูดถึงเกมปาโป่งหลายคนคงจะนึกถึงการยืนอยู่หน้าตู้ปาโป่ง ที่มีลูกโป่งสีสันสดใส เรียงรายอยู่เต็มไปหมด เราจะต้องใช้ลูกบอลปาไปที่ลูกโป่งเพื่อให้แตก และเมื่อเราทำได้ เราก็จะได้รับรางวัลเป็นของเล่น หรือขนมอร่อยๆกลับบ้านไป ด้วยความตื่นเต้นในขณะที่เรายืนรอคิวปาโป่งนั้น มันช่างน่าจดจำจริง ๆ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยมีประสบการณ์ปาโป่งที่ไหนบ้าง หรือมีรางวัลที่ได้จากการปาโป่งที่ประทับใจไหม ถ้าใช่อย่าลืมมาแชร์กันในคอมเมนต์นะครับ เราอยากฟังเรื่องราวของทุกคนนอก จากปาโป่ง แล้วยังมีกิจกรรมยิงปืนที่เป็นที่นิยมไม่แพ้กันในงานวัด จะมีบูธยิงปืนที่ให้เราได้ลองยิงเป้า เพื่อฝึกความแม่นยำ บางคนอาจจะได้รางวัลเป็นตุ๊กตา หรือของเล่นที่น่ารักกลับบ้านไปด้วย การได้ยืนอยู่หน้าบูธยิงปืน และได้ยินเสียงปืนดังปัง มันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น และมีความสุขมากๆ การเล่นเกมเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้เราสนุกสนาน แต่ยังสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนๆ และครอบครัวด้วยนะครับ ทุกคนจะได้มีโอกาสมานั่งคุยกัน หลังจากเล่นเกมเสร็จ และแบ่งปันความรู้สึกดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันนั้น ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เราพูดถึงในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์พอดแคสต์นี้ให้เพื่อนๆของคุณได้ฟังกันด้วยนะครับ เพราะเราต้องการให้ทุกคนได้ย้อนกลับไปสัมผัสความทำรงจำดีๆ ในยุค เก้าสิบ ด้วยกันกลับมาที่งานวัดกันอีกครั้ง ในงานวัดยังมีอาหารอร่อยๆ ที่เราต้องไม่พลาด เช่นขนมจีนน้ำจิ้มรสเด็ด หรือจะเป็นขนมหวาน อย่างขนมเบื้องและป๊อปคอร์นที่หอมกรุ่น ทุกอย่างล้วนทำให้เรารู้สึกอบอุ่นและมีความสุข เพื่อนๆคิดว่าอาหารที่งานวัดมีอะไรที่คุณชอบเป็นพิเศษไหม หรือมีเมนูไหนที่คุณคิดถึงในวัยเด็กมาแชร์กันเถอะครับในยุค นั้นนั้นเราอาจจะไม่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมือนในปัจจุบัน แต่เรามีความสุขที่เกิดจากการใช้เวลากับคนที่เรารัก การได้ไปงานวัดและเล่นเกมสนุกๆด้วยกันมันทำให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกันมากขึ้น นอกจากนี้งานวัดยังเป็นสถานที่ที่เราได้พบปะกับเพื่อนเก่าๆที่ไม่ได้เจอกันนาน บางครั้งเราอาจจะได้เจอเพื่อนที่เรียนด้วยกันในโรงเรียน หรือเพื่อนบ้านที่เคยสนิทกันในวัยเด็ก การได้พูดคุยและแลกเปลี่ยนความทรงจำเก่าๆ มันทำให้เรารู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง และถ้าพูดถึงบรรยากาศของงานวัดในยุค เก้าสิบ นั้นมันมีความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร เสียงดนตรีสดจากวงดนตรีที่เล่นอยู่กลางงาน เสียงหัวเราะของเด็กๆ ที่วิ่งเล่นกันไปมา และเสียงของพ่อแม่ที่เรียกลูกๆกลับบ้าน เมื่อถึงเวลาที่ต้องกลับ มันคือความทรงจำที่มีค่าและยากที่จะลืม สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความทรงจำในยุค เก้าสิบ และอย่าลืมสร้างความทรงจำดีๆ ในปัจจุบันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามพอดแคสต์ Siang Sathorn Nam และหวังว่าจะได้พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากคุณรู้สึกเพลิดเพลิน หรือได้รอยยิ้มเล็กๆ จากเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป